ดูชัดๆทุกมุมสภาพร้านสะดวกซื้อในปั๊มปตท.สาขาบ้านผือ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งโดนลูกกระสุนปืนใหญ่ BM-21 ยิงมาตกใส่ ทำให้เสียหายทั้งอาคาร มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก เป็นการกระทำอย่างไร้มนุษยธรรม ไร้กติกา ไร้มารยาทของฝั่งกัมพูชา เหตุเกิดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 เป็นวันที่จังหวัดศรีสะเกษประกาศให้ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่ ซึ่งประชาชนหลายคนคิดว่าจุดนี้คงไม่ได้รับผลกระทบ เนื่องจากอยู่ห่างชายแดนกว่า 30 กิโลเมตร ในขณะที่หลายคนมาใช้บริการ เติมน้ำมัน ซื้อของในร้านสะดวกซื้อ กินกาแฟ ใช้บริการห้องน้ำ พนักงานผู้หญิงกำลังปฏิบัติงาน บริการลูกค้า ลูกค้าที่ประกอบไปด้วยผู้หญิงและเด็กกำลังเลือกซื้อสินค้า อยู่ๆกระสุน BM-21 ตกใส่กลางร้านค้าแห่งนี้ ทำให้เกิดระเบิดและเกิดเพลิงไหม้ ทุกคนต่างแตกตื่นตกใจ เกิดความเสียหายและความวุ่นวายไปทั่วบริเวณโดยรอบ ต่อมาพบว่ามีผู้บาดเจ็บและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก นี่เป็นบริเวณหน้าร้าน เราก็จะเห็นบริเวณเคาน์เตอร์ชำระเงิน เคาน์เตอร์ที่ให้ลูกค้ามานั่งทานอาหาร ชั้นวางสินค้าต่างๆ อาคารที่เสียหายยับเยินไม่ว่าจะเป็นหลังคา ฝ้า ผนัง กระจก พื้นอาคาร สินค้าจำนวนมาก อุปกรณ์ต่างๆภายในร้านอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ได้ บริเวณที่เกิดเหตุ เรายังเห็นรองเท้า เศษเสื้อผ้าของผู้ประสบภัย บริเวณใกล้เคียงก็จะมีคนนำดอกไม้มาแสดงความไว้อาลัยให้กับผู้ที่จากไป เป็นภาพที่เห็นแล้วทำให้รู้สึกหดหู่มากๆ ไม่รู้ว่าจิตใจของคนทำทำด้วยอะไร ทำไมมีความเหี้ยม ความโหด เป็นการตั้งใจและจงใจ ยิงใส่เขตที่อยู่อาศัยของประชาชน โรงพยาบาล โรงเรียน วัด เพื่อให้ฝ่ายไทยนั้นเกิดความเสียหายหนัก โดยไม่สนกติกาใดๆ ทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ หวังว่าไทยจะกลัว และยอมทำตามที่กัมพูชาร้องขอก่อนหน้านี้ จากการปะทะที่ผ่านมาทำให้กัมพูชาได้เห็นชัดแล้วว่า คำว่าไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เป็นประโยคหนึ่งที่อยู่ในเพลงชาติไทยนั้น ไม่ใช่เขียนมาเพื่อความสวยงาม แต่เป็นสิ่งที่ประเทศไทยยึดถือยึดมั่นมาโดยตลอด ทหารไทยได้มีการตอบโต้กัมพูชาอย่างสาสม รวดเร็วแม่นยำ โดยเน้นไปที่จุดยุทธศาสตร์ทางทหาร ไม่ตั้งใจหรือจงใจยิงใส่ประชาชนเขตที่อยู่อาศัยของประชาชนอย่างที่กัมพูชาทำ ผมในฐานะคนไทยและเป็นคนศรีสะเกษขอประณามการกระทำอันต่ำช้าของกัมพูชา ขอแสดงความรังเกียจในการสร้างข่าวปลอม มาโกหกประชาชนของตัวเอง และมาโกหกคนทั้งโลก และเรียกร้องให้ประชาชนชาวเขมรได้ตาสว่างได้แล้ว พ่อของคุณ สามีของคุณ พี่ชายคุณ น้องชายคุณ ญาติพี่น้องคุณ มาเป็นทหารสู้รบไปเพื่ออะไร อาจเพราะเลือกไม่ได้ ขัดคำสั่งไม่ได้ หรือเพื่อเงินทอง หรือเพื่อเกียรติยศ จากที่ผมได้รับรู้มา ผู้นำของท่านไม่ได้ให้เกียรติ ไม่ได้เห็นว่าชีวิตของทหารที่สูญเสียไปนั้นมีค่าอะไรเลย ปล่อยให้เน่าเป็นปุ๋ยอยู่ในแถบชายแดนที่เกิดเหตุการณ์ปะทะ แม้ฝั่งไทยจัดเก็บห่อศพให้อย่างดีนำไปส่งให้ยังปฏิเสธการรับศพ เพียงเพราะไม่อยากให้โลกรับรู้ว่ากัมพูชาสูญเสียทหารไปแค่ไหน สุดท้ายนี้ผมขอไว้อาลัยผู้จากไป รวมถึงแสดงความเสียใจกับผู้ได้รับบาดเจ็บ ผู้ได้รับผลกระทบ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก หวังว่าผู้ใหญ่ของประเทศไทยจะมีมาตรการจัดการที่ดี เพื่อให้ประชาชนของไทยได้มีชีวิตอยู่อย่างสงบจากนี้และตลอดไป